โอเคครับเรามาต่อนะฮะการวิเคราะห์ variance แบบแจกแจง 2 ทางนะฮะ two way and ANOVA นะครับ อันนี้ก็ นะฮะ เหมือน one way ANOVA นั่นแหละนะครับ คือ ในส่วนที่เป็น treatment กับ block เนี่ย นะ ข้อมูลที่เป็น treatment block เนี่ยพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราต้องแปลงนะให้มันเป็น factor class นะให้เป็น factor class อย่างตัวอย่าง นะฮะ ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ นะเดี๋ยวกลับไปดูนะ อยู่ตรงไหนวะ เอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยว โอเคนะฮะอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ นะนักศึกษานะฮะ กลุ่มที่นะก็คือบล็อกนะบล็อกที่1 2 3 4นี่อัตราการปล่อยใช่ไหมปล่อย ต่อตารางเมตร 2,000 4,000 8,000 เวลาใส่ข้อมูลเนี่ยเราใส่เป็นไงฮะ อันนี้ treatment ที่กับบอก T นะฮะ T1 นะอันนี้ T2 T3 ใช่ไหม treatment ที่1 treatment 2อันนี้ก็เป็นบล็อกที่1บล็อกที่2บล็อกที่3บล็อกที่4นะอันนี้ว่า T ใช่ไหมT1 นะบล็อก1นะ T1 บล็อก2 T1 บล็อก3 T1 บล็อก4นะ อันนี้เป็นT1 B1 นะฮะ T1 B2 นะฮะ T1 B3 นะฮะ T1 B4 อันนี้ก็เป็นฮะ T2 B1 นะ T นะ2 B 2นะฮะอันนี้ก็สุดท้ายก็เป็นฮะ T3 B4 ใช่ไหม นะนี่เวลาใส่เราก็ใส่เรียงไป นะครับ ใส่ให้มันถูกว่าอะไรคือ treatment และอะไรคือบล็อกใช่ไหม นี่กลับไปดูที่เดิมเรา นะ นี่ก็ใส่นะฮะเราใส่ไปนะใช่ไหม เนี่ยอันนี้ก็8จุดเท่าไหร่51นะ8.42นะครับ มันก็คืออะไรฮะที่เป็นที่1นะ1 1 1 1นะฮะ มี4ซ้ำมี4ซ้ำก็คือ1 1 1 TR TR ก็ treatment นะ1 1 1 2 2 3 3ก็คือ treatment ที่1มี นะ4 replication นะ4 replication เท่ากันนะโดยนะ replication นั้นให้เป็นบล็อกนะบล็อกก็เป็น นะบล็อกที่1 2 3 4 1 2 3 4 2 3 4นะนี่คือ treatment ที่1นะว่า4ก็เราก็เรียงตามที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะ จำได้ไหม 8.51 8.42 5.2 นะฮะ นะฮะ 8.51 8.42 ใช่ไหมแล้วก็ 5.2 แล้ว 7.
นะ98ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ฮะ 8.51 8.42 5.2 7. ก็คือ 1111 แล้ว 1234 ใช่ไหม เนี่ย TR ก็เป็น treatment นะเราให้ TR เป็น treatment นะซึ่งแต่ละ treatment นั้นมี 4 บล็อกเท่ากันนะครับ เราจะต้องทำนะ TR แล้วก็ BK ให้เป็น factor ก่อนนะ โดยใช้ฟังก์ชัน as dot factor นะครับ นะต้องเป็น factor class นะแล้วก็เป็นไงฮะ tr นะ tr นะฮะ as dot factor นะ tr นะ tr 1ก็เป็น วัตถุที่เป็น factor นะฮะซึ่งได้จากการแปลงเวกเตอร์อะไรฮะ tr นะฮะ bk 1นะฮะเหมือนกัน ครับ ข้อมูลเนี่ยความจริงก็วิเคราะห์ได้เลยนะ แต่บางทีเรามักจะอยากจะจัดเตรียมเป็นแบบกรอบข้อมูลนะ แล้วก็จัดเป็นกรอบข้อมูลนะเป็น data 1 นะครับ data frame tr 1 bk 1 y อย่างนี้ ก็เหมือนกันนะเวลาสั่งก็ นะถ้าเราไม่เป็นกรอบข้อมูลเราก็ต้องสั่งแบบข้อมูลนี้ข้อมูลนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นกรอบข้อมูลแล้วนะ เราก็ต้อง data 1นะ dollar sign y นะตัวหนอนนะฮะ เนี่ยพอเป็น two way เนี่ยนะก็สั่งเหมือน one way นั่นแหละนะใช้คำสั่ง AOV นะฮะเพียงแต่ว่า พออะไรที่มันมีมากกว่าก็บวกเข้าไปนะนั้น tr 1ก็บวกนะฮะ บอกเข้าไปนะเป็น bk 1เข้าไป นะเนี่ยสั่งเหมือนกันเลยนะสั่งเหมือนกันเลยเพียงว่า ถ้าเป็น two way ก็บวกเข้าไปนั่นเองนะแล้วก็ได้ ผลไปเก็บไว้ที่ วัตถุที่ชื่อว่า r นะแล้วก็ summary r นะครับก็จะ ได้ผลออกมานะสังเกตดูการวิเคราะห์ variance แบบแจกแจงสองทางนี้ก็ยังคงใช้คำสั่ง AOV แล้วก็ summary เหมือนเดิมนะ ก็จะออกมานะฮะ ได้ตาราง ANOVA ออกมานะครับ ก็มันก็จะได้เหมือนเนี่ยตาราง ANOVA นะครับ มี treatment มี block ใช่ไหม นะได้ค่า f ออกมานะจำได้ไหม8.419 แล้วก็ 3.95 นะ ทีนี้ โปรแกรม R ก็จะให้ ค่า นะ p ออกมาเลยนะฮะไม่ต้องไปเปิดตารางแล้วนะคือ f value เนี่ย 8.41 เนี่ยก็คือ p มันคือ .018 นะให้ 1 ดาวนะแต่ว่าเป็นฮะ มากน้อยกว่า .05 แต่ว่า นะ แต่ว่ามากกว่า .01 ใช่ไหมเนี่ยมันเกือบไปนะใช่ไหม นะก็ให้ 1 ดาวนะฮะ 1 ดาว ส่วนนี้จุด07เป็นไงฮะ จุด07มันมากกว่าจุด05แสดงว่าไม่มีนัยสำคัญนะครับอันนี้ก็ให้จุดนี้เป็นนะฮะเป็นไงฮะ จุดหนึ่งนะ คือจุดนี้ไม่ได้นะเราต้องเอาอย่างน้อยแน่หนึ่งดาวนะฮะ ครับ ก็ที่ จุด05นะถ้า มันน้อยกว่าจุด05เนี่ยโอเคนะนี่มันจุด07มันมากกว่าไม่เอานั่นถือว่าบอกนั้นไม่มีความแตกต่างกัน ในขณะที่ทิทเมนต์ได้แตกต่างกัน ครับ เช่นเดียวกันนะฮะเราก็เปรียบเทียบผูกคูณนะ ด้วยวิธี Tukey ก็ได้วิธี LSD ก็ได้หรือวิธี Duncan ก็ได้นะครับ นี่ถ้าเราเปรียบเทียบโดยวิธี Tukey นะฮะ สั่งเหมือนเดิมนะ Tukey ใน HSD นะ R นะมันก็ พอสั่งไปทีเดียวเนี่ยมันก็จะทำการเปรียบเทียบนะทั้งในกรณีของ treatment แล้วก็ของบอกเลยนะมันจะบอกว่า data 1นะ tr1 ก็คือ treatment นั่นเองก็เปรียบเทียบทุกคู่ทุกกรณี นะระหว่าง2กับ1นะ non significant 3กับ1นะ significant นะ3กับ2เป็นฮะ non significant นะ อันนี้เป็น ในกรณีของ treatment ต่อไปในกรณีของบอกมันก็บอก data 1 bk 1ก็ออกมาบอกมี4 1 2 3 4ใช่ไหมก็เปรียบเทียบกัน นะจุด95 non นะ3กับ1 non 4กับ1 non นะ3กับ2 non นะ4กับ2 non นะ4กับ3ก็ non นะ คือ ไม่มีความแตกต่างกันเลยไงนะ1ถึง4ไม่แตกต่างกันเลยคือไม่มีความแตกต่างกันเลยแสดงว่า บอกเนี่ยที่เรา สงสัยว่าแต่ละกลุ่มนั้นอาจจะแตกต่างกันก็ ไม่แตกต่าง นะตามที่เราคิดไว้จริงๆนั่นแหละคือแต่ละกลุ่มนั้นทำ ด้วยความตั้งใจและเหมือนกันนะ ไม่ได้ให้ความแตกต่าง นะส่วนที่สำคัญก็คือฮะ ส่วนสำคัญคืออัตราการปล่อยที่แตกต่างกันต่างหากนะ ซึ่งเราพบว่าอะไรฮะ treatment ที่3แตกต่างกับ treatment ที่1นะ treatment ที่3แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนะอย่างมีสำคัญที่จุด05นะครับ ถ้าเราต้องการเปรียบเทียบนะโดยดูจาก box plot นะคำสั่งที่เราสั่งมาแล้วลองทำมันดูแล้วทั้งนั้นเลยนะ box plot นะ data 1 dollar sign นะฮะที่ R1 สั่งนี้ นะ หรือว่าจะ plot นะฮะให้ดู 95% family นะฮะ with นะฮะ confidence level นะฮะก็ได้ ครับ ทีนี้มันมี สองอันมี treatment กับมี block นะฮะเวลาเราจะ ดู นะสองกราฟพร้อมๆกันเนี่ยนะแล้วก็อาจจะกำหนด condition นะโดยใช้คำสั่ง par นะ par mf row เนี่ยเท่ากับ2คูณ2นะก็คือมี2คอลัมน์แล้วก็2แถวนะแล้วก็ plot p มันก็จะออกมา2อันนะครับ เราต้องเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะเกี่ยวกับ การใช้โปรแกรม R นะเนี่ยถ้าผมอธิบายแล้วเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ยแสดงว่า เราอาจจะไม่เข้าใจเรื่องโปรแกรม R นะดีพอนะฮะก็ให้ใช้วิธีกลับไปทบทวนดูนะฮะ สรุปคือถ้าดูคำสั่งที่ผมให้มาเนี่ยดูแล้วไม่รู้เรื่องนะ ต้องไปทบทวนแล้วแหละนะ ต้องทบทวนแล้วว่าเอ้ยมันเขาอาจารย์สั่งอะไรนะ แต่ว่าคุณเรียนกันมาแล้วนะใช่ไหม ต้องรู้เรื่องนะ เนี่ยนี่การเรียนการสอนแบบนี้มันก็ไม่ดีนะ มันอยู่ไกลกันนะผมก็ไม่รู้ว่าคุณรู้เรื่องไหมเนี่ยนะ นี่สอนมาได้เกือบ2 ชั่วโมงแล้วนี่รู้เรื่องกันหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยรู้หลับกันไปแล้วนี่นะ <laughs> นี่ไม่รู้เรื่องกันหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ดีตรงนี้นะเนี่ยถ้าอยู่ในห้องเรียนทีเรา จะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันคุยกันได้นะ เนี่ยมันข้อเสียนะไม่ดี นี่ก็ สนองนโยบายมหาลัยนะ แล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนนะ โอเคเอามาต่อกัน พอ กดไปพวกนี้เอาเป็นพอต ออกมานะ1 2 3นะ3ทิทเมนต์ ดูแล้วเป็นไงฮะ ทิทเมนต์ที่1นะแตกต่างกันนะฮะอันนี้เป็น box plot จริงๆ box plot นี้วงการ พวกประมงเราก็ไม่ค่อยใช้นะฮะ ส่วนใหญ่ไปใช้ทางด้านสังคมศาสตร์นะ พวกเรา นะ เราจะเป็นกราฟแท่งกราฟเส้นมากกว่านะ อันนี้คือ นะแตกต่างกันนะหนึ่งก็จะสูงนะ2กับ3นี่ไม่แตกต่างกันใช่ไหม แต่ส่วนบอกนะ บอกก็1 2 3 4ก็เป็นไงไม่แตกต่างกันเลยนะ แต่เราอยู่ใกล้ๆกันไม่แตกต่าง ครับ หรือจะเปรียบเทียบในเชิงนะฮะเป็นแบบ 95% Family Wise confidence level นะฮะซึ่งก็จะมีเส้นประนะอะไรที่อยู่บนเส้นประคือไม่แตกต่างกัน นะอันนี้บนเส้นประ นะ1กับ2ไม่แตกต่าง2 3กับ2ไม่แตกต่างกันแต่ว่า3กับ1นี่แตกต่างกันใช่ไหม นะแล้วก็อะไรฮะ บอกนี่มันผ่านทุกอันเลยนะฮะว่า ไม่แตกต่างกันเลยนะฮะเป็นไปตามเส้นทางครับ การเปรียบเทียบพหุคูณด้วยวิธีการของ Duncan นะฮะ Duncan เราก็เป็นฮะ เอา ใช้คำสั่งว่า duncan.test ใช่ไหม นี่ duncan.test นี่พิมพ์ตัวเล็กนะ ไม่ LSD มันตัวใหญ่นะแต่ว่า duncan.test เนี่ย ตัวเล็ก คุณจะไปเปรียบเทียบ LSD ก็ได้นะ แต่นี้ผมกระโดดมาเลยนะ เป็น Duncan นะ DMRT เลย นะอันนี้ผมตั้งชื่อวัตถุว่า DTR นะฮะแล้วก็ duncan.test นะครับก็เช่นเดียวกันเราก็เอาข้อมูลนะฮะ น้ำหนัก นะฮะเอาความยาวของลูกปลาตะเพียนนะฮะแล้วก็ treatment นะฮะนี่เราทดสอบ treatment ก่อน นะเพราะว่า treatment มัน sig ใช่ไหม treatment มัน sig เราก็ treatment เอาใส่ duncan.test นะก็เช่นเดียวเหมือนเดิมนะ degree of freedom ของ error นะ อันนี้ degree of freedom อยู่นี่นะของ error อยู่ไหน degree of error อยู่นี่คือ6นะเอา 6 มาใส่ตรงนี้ นะต่อไป mean square error นะ mean square ใหญ่ mean square อยู่นี่ mean square error ก็คือ residual ก็คืออยู่นี่ก็คือค่า 0.4865 เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ alpha จุด05นะ แล้วก็เอาคำสั่งนี้ใส่เข้าไปในโปรแกรม R นะ ในกรณีของ box นะฮะ ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องวิเคราะห์แล้ว เพราะว่า box เนี่ยมัน non significant พอ non เนี่ยเราเลิกเลยนะเลิกเลยไม่ต้องทำ นะก็ นะเสร็จเลยนะคือสมัยก่อนเนี่ยมันอะไรนะ กดเครื่องคิดเลขนะมันก็ยากนะ พอก็ทดสอบ ANOVA ก่อนนะพอ ANOVA มัน sig ก่อนแล้วก็ไปทำ multiple comparison อะไรเงี้ยนะ อย่างนี้พอ มา non ใช่ non ก็ไม่ต้องทำแล้วไม่ต้อง นะไม่ต้องไปทำบอกแล้ว เพราะว่ามัน non นะ โอเค ถ้ามัน sig ขึ้นมานะจะสั่งก็สั่งได้นะก็คือ สั่งตัวนี้นะ d box เนี่ย d duncan test นะฮะก็เหมือนกันนะเป็นเอาข้อมูลของและ ของบอกมาแล้วก็ใส่เข้าไป นะ ค่าตัวนี้ก็เหมือนเดิมทุกประการนะฮะก็สั่งเข้าไป อันนี้ก็จบนะฮะ วิธีวิเคราะห์แบบอะไรฮะแบบ two way ANOVA นะฮะ ทำไงต้องลองทำดูนะ เราลองกลับไปดูนะ ก็จริงว่าอธิบายเสร็จปุ๊บคุณก็พิมพ์เข้าไปเลยนะถ้าอยู่ในชั้นก็ให้พิมพ์ตามนี้นะ นี่ผมก็ต้องลักไก่เหมือนเดิมนะ โอเคนะ นี่ห้ามเลียนแบบนะ คุณกำลังเลียนแบบผมหรือเปล่า นะนี่เรา copy ไป ตรงนี้นะ คัดลอก ตรงนี้นะมาใส่เข้ามา อันนี้คือ นะน้ำหนักของปลาตะเพียนไอ้ความยาวของปลาตะเพียนนะเป็น y นะเป็นปลาตะเพียนเป็น y แล้วก็ เอาข้อมูลนะฮะ ข้อมูล treatment ใส่เข้าไป เมนใส่เข้าไป ลอก เนี่ยโอ้พิมพ์เร็วเลยนะใช่ไหม นี่จะพิมพ์เองก็จะผิดมั่งตรงนั้นผิดตรงนี้ผิด นะก็ต้องมาแก้กันนะ อย่างนี้ผมทำอย่างนี้แล้วมันไวดีนะ ครับครับ นะนี่ก็ใส่ไปแล้วนะฟรี นะส่วนที่เป็น นะฮะ ตัวแปร ตามนะ y นะตัวแปรอิสระก็2ตัวนะคือ treatment กับ block ครับ นะจากนั้นไงฮะเราก็ นะครับ เป็นอันต่อไปก็คือฮะ ต่อไปก็ทำให้เป็น factor class นะ factor class ก่อน นะเป็น factor class เนี่ย นะ treatment กัน เป็นคลาสไปแล้วลองที่ถามดูได้ tr 1เป็นไง เป็นคลาสแล้วคือมี treatment ที่1 treatment ที่2 treatment ที่3นะฮะ ต่อไป นะต่อไปก็ bk1 นะ factor นะทำให้เป็น factor ใส่เข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้ข้อมูลเรียบร้อยใส่เข้าไป นะพอใส่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะ ถ้าเราจะจัดข้อมูลเป็นแบบกรอบข้อมูลนะแล้วเป็น data 1 เป็น นะ data frame นะ นะ พอถึงตรงนี้นะถ้าใครไม่รู้เรื่องนะแสดงว่าไม่เข้าใจเรื่อง data frame นะ เราไปทบทวนนะ อันนี้เสร็จแล้วนะลองพิมพ์ดูนะ data 1 1เนี่ย ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยคือไม่เข้าใจเรื่องของ data frame ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ Excel นะ นะ จะออกมา treatment ที่1บล็อกที่1เท่ากับ นะ 8.51 treatment ที่1บล็อกที่2เท่านี้ treatment ที่1บล็อกที่3 treatment ที่1บล็อกที่4มา จนถึง treatment ที่ละที่3นะฮะบล็อกที่4ก็ 5.79 นะ มีลักษณะเหมือนคล้ายๆกับเป็น Excel นะฮะ ใช่ไหม นี่เวลาเราสั่งเนี่ยเราก็สั่ง นะฮะให้ไปเก็บไว้ที่ R นะฮะด้วยคำสั่ง AOV นะ copy ครับ สั่งเข้าไป นะก็บวกเข้าไปเองนะถ้า one way มีอันเดียวเราก็ใส่แค่อันเดียวแต่ว่าอันนี้เป็น two way two way ก็บวกเข้าไป นะบวกไปใช้ตัวหนอนบวกไปก็ enter เนี่ยเสร็จแล้วนะเนี่ยเสร็จแล้วอยากรู้ก็ summary ใช่ไหมใช่ไหม อยากรู้ summary นะเราไม่ต้องไปก๊อปบ่อยนะเรารู้เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะง่ายๆ summary อะไรฮะ summary R ใช่ไหม ครับออกมาปุ้มนะก็ออกมาเลยนะมีนะ TR treatment นะ sig นะบอกนั้นไม่ sig นะบอกไม่ sig นะก็ได้ออกมาตามนี้ อย่างนี้เราก็ทดสอบ นะ Duncan Numerical Range Test ที่ treatment อย่างเดียว ส่วนบอกนั้นไม่ต้องทำแล้วเพราะมัน non ใช่ไหม แต่ว่าตัวอย่างผมมีนะฮะมี LSD ด้วยมีไม่เป็นไม่ LSD มี Tukey นะใช่ไหม ลองดูนะ อันนี้ทำตามนี้เลยนะ ครับตามนี้เลย อ๊บนี่เห็นไหมเหมือนกันได้เหมือนกัน ครับ นะฮะเหมือนกันแล้วก็เป็นฮะ มาที่ Tukey Tukey แล้วก็เอาคำสั่ง Tukey ไป คัดลอกนะ Tukey ไปใส่ นะคือถ้า R เนี่ยมันก็มีทั้งอะไรฮะ treatment และบอกทำเสร็จเลยทีเดียวนะฮะมันในกรณีของ treatment เป็นไงฮะในกรณีของบอกเป็นไง ก็ดูข้างหลังดู P ข้างหลังเนี่ยถ้า P นะฮะ น้อยกว่า 0.05 เมื่อไหร่ก็ sig ทั้งนั้นนะฮะน้อยกว่า 0.5 เมื่อไหร่ อันนี้ก็ sig ที่นะฮะ3กับ1นะฮะอันนี้ไม่ sig เลยสักอันหนึ่ง นะดูอย่างนี้ไม่ชอบก็เป็นไงฮะใช้ 95% นะ ดูอีกวิธีหนึ่ง นะ ดูแบบอีกวิธีหนึ่งในตอบมันเหมือนกัน นะดูแบบ box plot นะแล้วก็ 95% family width นะฮะ confidence level นะฮะ เรามาพอตดู box plot นะคำสั่ง box plot ก็จะทำการ plot แบบ box plot ให้ดู คือสั่งด้วย box plot แล้วก็ y ตัวหนอนแล้วก็ x นั่นเองนะ ก็ได้ออกมาใช่ไหม ที่เป็นที่1ที่เป็นที่2ที่เป็นที่3เนี่ยครับ ต่อไปก็ box plot นะครับ นี่ก็นี้ ปุ๊บ นี่ก็เป็นของนะฮะของ บอกนะของบอก ครับ ไม่ชอบใจนะอาจจะ ใช้วิธีนะฮะ เอา Tukey ไปเก็บไว้ที่ P แล้วก็เราก็พอต ออกมา เนี่ยสั่งปุ๊บนี่สั่งไปได้หนึ่งทีนะครับมันตอนนี้เก็บไว้ที่ P นะเก็บไว้ที่ P P นะฮะเดี๋ยวเรา plot P นะฮะ อันนี้เรากำหนด condition ก่อนนะฮะเพื่อจะได้เห็นทั้งสองกราฟ นะแบบ2คูณ2นะฮะ นี่คำสั่งนี้เหมือนกันนะถ้าดูไม่รู้เรื่องนะเนี่ยพาเนี่ยพา m f o 2คูณ2ไม่รู้เรื่องเนี่ยแสดงว่าต้องไปทบทวนโปรแกรม R นะ ใน lecture note ผมก็มีในอีก ทบทวนโปรแกรม R ภาคหนึ่งนะครับก็มีสอนเรื่องพวกนี้นะไปเปิดดูนะ แต่คุณเรียนแล้วเนี่ยนะผมถือว่าเรียนแล้วนะ ตอนเรียน Expert ก็ใช้ นะโปรแกรม R เนี่ยฮะ อันนี้ออกมาแล้วนะ จะได้ตามนี้เลยนะ ได้ออกมาครับ ได้ออกมา ใน PowerPoint ผมก็มีเฉลยให้นะใช่ไหม นี่คุณสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยที่มาดูจากตรงนี้ได้เลยนะ ครับ ตอนนี้ก็เป็นไงฮะ ใช้วิธี DMRT นะฮะ โดยเอาไอ้ค่าในตาราง นะ ANOVA นี้มาใส่นะโดยใช้คำสั่ง อันนี้ครับ พิมพ์เข้าไป มาที่ตรงนี้นะ ครับ ใส่เข้าไป นะ dtr นะ duncan.test นะก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะก็ enter ทีปุ๊บ นะอยากรู้ว่าออกมายังไงก็เป็น นะ dtr ครับ enter ปุ๊บนี่ออกมาแล้วนะเรียบร้อย นะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ ค่าเฉลี่ยของ นะ treatment ที่1ใช่ไหมค่าเฉลี่ย treatment ที่2ค่าเฉลี่ย treatment ที่3ค่า standard deviation SD นะ แล้วก็มี4ซ้ำ4 4 4นะมี max มี min นะ แล้วก็เปรียบเทียบนะเอาค่าเฉลี่ยนั้นมาตั้งนะจากมากไปหาน้อย นะมากไปหาน้อยคือ ที่เป็นที่1มากสุดที่เป็นที่2ที่เป็นที่3นะ เราพบออกมาว่ามัน A B B นะแสดงว่านะฮะ ปล่อยที่อัตราความแน่ 2,000 ตัวเนี่ยเป็นฮะดีที่สุดนะส่วนที่อะไรมากกว่านะมากกว่าก็ได้ BB BB ก็คือ น้อยกว่าความยาวน้อยกว่านะแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ นะแตกต่างมีสำคัญ ครับ โดยที่ถ้าปล่อยมากกว่านะฮะ 2,000 เนี่ยนะ ไม่แตกต่างกันนะแต่ว่า 2,000 เนี่ยดีที่สุดนะ นี่ก็เสร็จ ส่วน ส่วนที่เป็นบอกนะไม่จำเป็นต้องทำแล้วก็นี่ก็จบแล้วเสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว นะ อันนี้ลองแอบใส่ดูนะแอบใส่ดูเพราะ นะ ไหนๆก็ลองทำมาดูแล้วลองใส่ดูแอบใส่ดู นะ บางคนก็ไม่อยากใส่พอใส่แล้วเดี๋ยวมันออกมา sig แล้วงงนะ ถ้ามัน sig แล้วมันงงทำยังไง เขาบอกว่านี่มันนี่มันเนี่ย อันนี้มัน1 2 3 4นั่นมันเป็น A A A B เนี่ยความจริงมันต้องอะไรฮะ A A A หมดเลยนะในกรณีนี้นะเราจะเชื่ออันไหนดี นะ จริงๆแล้วนะเราเอาตาม ANOVA ของเราเป็นหลักนะถ้าอันนั้น non sig แล้วเนี่ยไอตัวไอ comparison นี่ไม่ต้องทำแล้วพอไม่ทำแปดไม่ต้องทำเนี่ยเขาเปรียบเสมือนว่ามันนะมัน A หมดนั่นเอง นะถ้า มาทำ Duncan อย่างเงี้ยมันพอได้มาแล้วมันงงไง มันควรจะหยุดตั้งแต่ไอ้ขั้นตอนที่เป็น ANOVA นะ พอตรงนี้ไม่จำเป็นต้องทำแล้ว เพราะว่ามัน non significant ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วนะ ก็อย่างว่านะถ้าคุณไปใช้ LSD มันอาจจะเป็น A หมดก็ได้หรือ Scheffé A หมดก็ได้ นะอันนี้พอ Duncan มันละเอียดไง Duncan มันละเอียดมันก็เลย ว่ามัน sig นะอะไรเงี้ยออกมาครับ เนี่ยเราบรรยายมาครบนะ2 ชั่วโมงแล้วนะก็เนี่ย แค่2 ชั่วโมงเองนะ ครับก็ ให้นักศึกษาไปนะ ศึกษาทบทวนดูนะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน นะในวันพฤหัสนะ วันนี้ก็พอเท่านี้ครับ โชคดีครับ